ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Battle of Warship เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเรือมิสซูรี่นะครับ ลำนี้ก็จะเป็นเรือประจันบานสหรัฐนะครับ เป็นเรือประจันบานในชั้นไอโอวานะครับ ก็จะมีสี่ลำนะครับ มีไอโอวานะครับ นิวเจอร์ซีย์นะครับ มิสซูรี่นะครับ แล้วก็วิสคอนซินนะครับ ก็เป็นเรือที่ถือว่ามีความค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ damage ใช้ได้เลยนะครับสำหรับเรือมิสซูรี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวเกมกันเลยนะครับ สำหรับเรือมิสซูรี่นะครับ ก็เป็นเรือที่ผมเพิ่งจะเคยเล่นครั้งแรกนะครับ ก็ถ้าเล่นไม่เก่งไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วทีมเรามีแค่หกลำด้วยนะครับตอนนี้ มียามาโตะนะครับ มีมิสซูรี่นะครับ เชียร์พิทนะครับ มิดเวย์แล้วก็เอสเอ็กนะครับ ฝั่งเขาจะมีเรือเอสเอ็กสามลำเลยนะครับ มีมิดเวย์นะครับอาทาโกะแล้วก็ยูกิคาเซะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแล่นไปรวมกับเพื่อนทางนี้นะครับ สำหรับเรือมิสซูรี่นะครับ ก็เป็นเรือที่ค่อนข้างที่จะแล่นเร็วเลยนะครับ แต่ว่า damage เนี่ยมันจะไม่เท่ากับพวกเรือยามาโตะนะครับ ก็จะน้อยกว่านิดนึงนะครับ แลกมาด้วยความที่เราสามารถแล่นเร็วนะครับ แล้วก็อาจจะสามารถเลี้ยววงแคบกว่านะครับ แล้วก็มีปืนต่อต้านอากาศยานที่ดีกว่าด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะแล่นไปกับเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับโอ้โห ลำนี้น่าจะโหด <laughs> skin สวยซะด้วยนะครับ นี่ครับ ยิงถึงไหม ยังไม่ถึงนะครับ เรือมิดเวย์นะครับ เพื่อนเราจะจมแล้วนะครับ มาฮาน <laughs> เราไปทางเดียวกันดีกว่านะครับ โอ้โห แล้วปล่อยตอมาครับจังหวะนี้ เพื่อนเราแบ่งๆกันไปนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห มาอีกแล้วครับ มาอีกชุดแล้วครับ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น โอ้โห มาสามชุดเลยนะครับ โอ้โหมาสี่ชุด <laughs> เพื่อน <laughs> ไหวไหมเนี่ยเพื่อน โอ้โหขยันปล่อยต่อโอ้ห้าชุดนะครับอะไรมันจะเยอะขนาดนั้น โอ้โหเรือบรรทุกเครื่องบินลำเดียวนี่มันปล่อยต่อได้ เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ใช่ไม่จริงมั้ง ไม่จริงมั้ง ทำไมมันปล่อยต่อได้แบบ ต่อเนื่องขนาดนี้ นี่เพิ่งจะเริ่มเกมนะเนี่ย อ้าวยิงเรือ ยูกิคาเซจงไปหนึ่งลำนะครับจังหวะนี้ ทำดีมากเพื่อน นี่ครับนี่สามัคคีคือพลัง สามัคคีคือพลังบอกเลย เฮ้ยมันเลี้ยวหลบมันเลี้ยวหลบเอาเปลี่ยนเป้าหมายแล้วกัน เปลี่ยนเป้าหมาย ไปยิงลำนี้แทน เรือเอสเซกนะครับ โอ้จังหวะนี้ นี่ครับยิงโดนอยู่นะครับเอ็กเซก ถึงกับถอยกันเลยทีเดียวนะครับ จังหวะนี้เอาเครื่องบินมาบินคุ้มกันนะครับ โอ้โหเรือบรรทุกนี้ขยันปล่อยจัง มันปล่อยได้แบบรัวมากเลยอะ ดูเนี่ยมาอีกละโอ้โหอะไรครับเนี่ย ผมว่าไม่ใช่ละ <laughs> ผมว่ามันไม่ใช่ละ ปล่อยได้รัวขนาดนี้ นี่มันต้องเจอแล้วมันต้องเจอแล้วปล่อยรัวใช่ไหมปล่อยรัวใช่ไหมนี่เอาเครื่องบินมาบินคุ้มกันนะครับจังหวะนี้ นายชักจะปล่อยรัวเกินไปแล้ว นี่ครับนี่ เรียบร้อยครับจมไปแล้วนะครับ เยี่ยมมากเพื่อนห้าต่อห้าละ โอเค เขายังชั่วหน่อย ยิงไปที่เรือยูกิคาเซะนะครับจังหวะนี้นี่เลี้ยวหลบเลี้ยวหลบเลี้ยวหลบไม่พ้นครับโดนไปนะครับ ยูกิคาเซะ นี่ครับ ยิงไปที่เรือยูกิคาเซะนะครับ เออจังหวะนี้ ยิงลำนี้ได้ไหม นี่ครับยิงได้ครับจังหวะนี้ ซัดไปก่อนสองชุดนะครับจังหวะนี้ นี่นี่ นี่โดนไหม โอ้โหเพื่อนเราเก็บไปนะครับจังหวะนี้ อ้าวแต่เราเหลือสองลำนะครับ เหลือผมกับเทียพิษนะครับ จังหวะนี้ นี่เรืออะไรเนี่ยอ๋ออาทาโกะ เอาลำใกล้ๆดีกว่านะครับยูกิคาเซะนะครับ ต้องเล็งเผื่อเล็งน้อยนะครับสำหรับ เรือพิฆาตนะครับ เล็งเผื่อเยอะเลยแหละ <laughs> นี่ครับ ต้องคำนวณดูนะว่าลำไหนมันแล่นเร็วเท่าไหร่นะครับ อย่างลำนี้มันก็ไม่ค่อยเร็วมากนะครับ ก็เล็งเผื่อประมาณนี้แหละ อ้าวแล่นชนเกาะแบบนี้ก็สวยเลยนะครับ สวยเลยนี่ซัดไปนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาทาโกะอย่าพึ่งอาทาโกะ <laughs> ขอเก็บลำนี้ก่อนเหลือเราลำเดียวนะครับจังหวะนี้ โอ้โหเหลือเราลำเดียวซะด้วยนะครับ แล้วติดไฟนะครับจังหวะนี้ ตอนนี้กำลังใช้เทคนิคในการชิ่งอยู่นะครับจังหวะนี้ ชิ่งกับฉากเรียบร้อยครับเก็บไปแล้วครับยูกิคาเซะ โอ้โหจังหวะนี้ เสียเปรียบครับจังหวะนี้ ขอเก็บอาทาโกะสักลำนะครับ เรือประจันบานคงไม่ไหวโอ้โหมันยิงมาละ โอ้โหอะไรครับเนี่ย ยูกิคาเซะ ปล่อยตอร์ปิโดมาครับจังหวะนี้ นี่โอ้โหด้วยความคล่องตัวของ เรือประจันบานมิสซูรี่นะครับ ถ้าเป็นยามาโตะนี่โดนไปแล้วเมื่อกี้นะครับ นี่ครับยิงไปที่เรือเอ็กเซกนะครับจังหวะนี้ โอ้โหสามหมื่นสี่หมื่นนะครับ damage damage ถือว่าแรงพอๆกับยามาโตะเลยนะครับสำหรับ เรือมิสซูรี่นะครับ เรียบร้อยครับ ก็แพ้ไปนะครับสำหรับเกมนี้ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยววันหลังมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาลงคลิปอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ